สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะ ไป เช็คระยะ1,000 โลแรกนะครับ แต่ว่าไมล์ของผมยังไม่ถึง1,000 โลนะครับ แต่ถ้าว่ากลัวว่าเดี๋ยว มันจะไม่มีเวลาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รถใช้ค่อนข้างจะหนักหน่วง เพิ่งออกมาได้ประมาณ 5 วัน 6 วันนะครับ ไมล์ไปที่ 970 กว่าโลแล้ว วันนี้ก็เลยว่าง ว่างแล้วก็เลยถือโอกาส ว่าจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่า สำหรับ1,000 โลแรกเราจะมีค่าใช้จ่าย เท่าไหร่นะครับสำหรับของผม
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างก็จะมีการเช็คจุดต่างๆนะครับ ระบบไฟเลี้ยวการเปิดปิดเบาะ แล้วก็ ระบบทั่วไปนะครับ แต่เบื้องต้นหลักๆนะครับ1,000 โลแรกต้องมีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย อย่างของผมนี้ช่างจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมันเฟืองท้ายอีก 2 ขวดครับ ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ครับสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ น้ำมันเครื่อง 1 ขวดนะครับ 100 บาท แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายอีก 2 ขวดนะครับ ขวดละ 50 เป็น 200 บาท เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ผมจ่ายไป 200 บาทครับ แล้วก็จะมีบันทึก เช็คประวัตินะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับเราได้รถมาคืนแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เรียบร้อยครับกับการนำเจ้า PCX มาเช็คระยะ 1,000 กิโลแรกครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ